เราต้องบุกโจมตีเยอรมันนะจุดนี้ไม่งั้นเราจะแพ้สงครามแน่ เรามาตั้งการตั้งเยอะใครมันจะไป มีรถถัง ใช่ทำไมมีรถถังโอเคกันไม่รอด <laughs> แล้วทำไมเรามีหมวกเดียวอ่ะไม่นานมันก็มีหมวกเดียวนั่นแหละจะหาหมวกเยอะทำไมวะ ไปไปไปยิง อ๋อนะครับฟังเตะตัวโจมตีแล้ว เออ กระดูกเชิงกรานผมหัก กระดูกขาผมเละแล้ว โอ้เฉียวไปได้ไอ้โดม ยิง โอ้ยิงไม่โดนให้ตายเถอะ ขาผมหักแต่มือผมยังไม่หัก เออ
เบ๊ ยุ้ยยุ้ยอยู่ไหน เออ
ยิงปืนกาดใส่ข้าศึกต่อไป อ้า ไปด้วยไฟไหม้พวกเราไฟไหม้ ยิง อ้า เปิดประตู เปิดประตูโอ๊ย อ้า ติดช่วยด้วย ยี่มาแล้ว มอบมอบมอบ ไม้ตก เอ้ยว่าเนี่ย แล้วถังทำความเสียหาย ค่ายฝั่งนี้แตกไปแล้ว ก็ค่ายตรงนี้แตกแล้วรถถังยังดำเนินหน้าต่อไป ได้รับความเสียหาย ล้อหลุดออกจากตีนตะขาบอะ กระสุนมันลอยมาจากที่ไหน อืม สุดท้ายฝรั่งเศสก็บุกเยอรมันไม่ได้ แต่สุดท้ายเยอรมันก็พ่ายแพ้อยู่ดีเพราะว่าเยอรมันโดนบุกจากทางอเมริกาโน่ ขอจบประวัติศาสตร์ที่ไม่ใช่ความจริงเพียงเท่านี้